สวัสดีครับวันนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องเคสของไวโอลินไฟเบอร์หลายๆ คนพูดถึงคำว่าไฟเบอร์หรือคาร์บอนไฟเบอร์หรือเป็นไฟเบอร์กลาสแต่ในความเป็นจริงแล้ว material ที่ใช้ทำนั้นของประเทศจีน เขาไม่ได้ใช้ material ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์แล้วก็สมัยก่อนในอดีตเนี่ยจะใช้เป็นไฟเบอร์กลาสซึ่งตอนนี้เลิกใช้แล้วเพราะว่ามันหนักมันมีความหนักค่อนข้างมาก เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูสักตัวอย่างหนึ่งที่เห็นนะนี่นะครับ ราคาถูกมากก็เลยสงสัยไงในขณะเดียวกันที่เทคโนโลยีของทางยุโรป เช่นแบมหรือว่าของบริษัทหลาย ๆ เจ้านะครับที่ทำแต่ว่าผมยกตัวอย่างแบมเพราะว่าเนื่องจากแบมเนี่ยเป็นเคสที่ผลิตในฝรั่งเศสนะครับ เขาใช้โพลีคาร์บอเนตก็คือโพลีคาร์บอเนตจริง ๆ ถ้าส่วนที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เขาก็ใช้เป็น เอ บี เอส Soft Touch เทคโนโลยีของเขานะครับ ซึ่งมันก็ real คาร์บอนไฟเบอร์ถามว่าแบมทำไหมแบมบอกว่าราคามันสูงไป แต่เจ้าที่ทำก็อาจจะเป็นโบกาโรหรือเป็นพวกแอคคอร์ดซึ่งราคาเป็นหลักแสนนะครับ หลาย ๆ แสน แต่พอคุณมาซื้อเคสพวกนี้บอกว่าคาร์บอนไฟเบอร์มัน bullshit ครับ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าอันนี้มันเป็นการผสมผสานระหว่างคาร์บอนไฟเบอร์กับตัวโพลีคาร์บอเนตซึ่งไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งสองอย่าง เดี๋ยวให้ดูด้านใน แต่เราไม่เน้นเรื่องความคงทนนะ เราเน้นแค่เรื่องของความประหยัดราคาถูกอ่าเดี๋ยวดูก่อน ก็ข้างในก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีเอ่อไม่มีอะไร แล้วตัวนี้เป็น Viola case นะ move ได้ ก็คือ interior เนี่ยไม่ได้เน้นสวยนะ แต่มันก็โอเคใช้ได้อยู่ ราคาพอประมาณ อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะ กลับมาดูสวยเลยนะเพี้ยวเลี่ยง แต่ว่าเขาก๊อปปี้ของเจ้าหนึ่งนะ แต่เราไม่บอกว่าชื่ออะไร ก็เป็น material ที่ทำจากโพลีคาร์บอเนต mix with the carbon fiber เหมือนกัน คือข้างนอกดูสวยแต่ให้ดูข้างใน ตัวล็อกอะไรดูดีของเจ้านี้ผมบอกเลยว่าบางเจ้าก็ทำไม่ดีเท่านี้นะ บางเจ้าเนี่ยใช้แค่ประมาณ สองสาม ครั้งก็พังเลย หรือวันแรกก็พังเลยก็มี แต่ว่าเจ้านี้แข็งแรงนะครับภายใน interior สวยงามพอได้ คือในราคาที่ถูกมากย่อมเยา
สบายกระเป๋า
คือใช้ได้แต่ว่ามันไม่ได้เป็น real คาร์บอนไฟเบอร์หรือ real โพลีคาร์บอเนตอันนี้เน้นเลย
คือบางทีมันไม่ใช่ว่าซื้อซื้อสามสี่พันแล้วเราจะแบบใช้มันไปได้นาน
ใช่ ก็คือผมง่ายๆเราทิ้งเงินสมมติว่าใบละประมาณ สามสี่ พันเนี่ย พอเราทิ้งไปเสร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราก็ต้องซื้อใบใหม่ มันอาจจะใช้ได้แค่ปีสองปีนะฮะเต็มที่เลยผมให้ปีหนึ่งนะสมกับราคา แต่ถ้าคุณซื้อแบมเนี่ยดูแลให้สองปีอะไหล่ฟรี อันนี้บอกยี่ห้อไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> มันเหมือนแบมมากไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของแบมเนี่ย นอกจากสองปีไปแล้วเนี่ย เขายังดูแลให้อีกนะ ต่อไปอย่างนั้น แต่ว่าคุณต้องจ่ายค่าอะไหล่ในกรณีเนี่ย maximum เลยห้าปีเนี่ยถ้าอะไหล่เขาเลิกผลิตแล้ว เราก็อาจจะต้องยอมรับอ่านะครับ อย่างนั้นสำหรับวันนี้เราก็จะจบไว้เพียงเท่านี้บูธนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe บริเวณด้านล่างกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปครั้งต่อไป บ๊ายบาย